สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว มาแนะนำน้องบลายธ์อีกแล้วค่ะ วันนี้นะแม่จะแนะนำนี่สาวน้อยคนที่สองที่แม่ซื้อมานะคะ ชื่อว่าน้องฮาร์โมนี หรือว่าชื่อรุ่นเขาก็คือ Veronica Lace ค่ะ มาดูกล่องกันก่อนเลยนะคะ Veronica Lace เป็นสาวหวานนะคนนี้กล่องหวานมาก สีชมพูอ่อน เป็นดอกไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ชื่อรุ่นของอันนี้จะอยู่ตรงนี้นะคะ Veronica Lace อันนี้เปิดไม่ได้นะ อย่างรุ่นมอสมอลลี่ที่แม่เคยทำให้ดูตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นมาได้ใช่ไหมอันนี้เปิดไม่ได้ ดูรอบๆกล่อง Veronica Lace เนี่ยนะคะ เอ่อ เขาจะออกแนวหวานเลย แต่งหน้าก็จะโทนสีหวาน แม่กลัวที่คาดผมหลุดจริงๆ อ่ะ มาดูกัน ทาตาสีชมพูนะคะ ทาตาสีชมพู แก้มสีชมพูนะคะ แล้วก็ปากก็สีชมพู ผิวขาว ขาวเลยเทียบกับคนอื่นๆเนี่ย คืออย่างรุ่นอื่นน่ะ แม่ก็ว่าขาวนะ แต่พอมาถ่ายรูปคู่กับคนนี้นะ คนอื่นจะดูคล้ำเลยเพราะเขาขาวมาก ขาวขาวใสเลยค่ะ ใสกิ้ง แล้วก็จุดเด่นที่แม่ชอบมากอีกอย่างก็คือผมค่ะ ผมยาวมาก ยาวถึงเนี่ย ยาวเกือบถึง เกือบถึงพื้นอ่ะ เกือบเลยหัวเข่ามานิดนึง แล้วก็ผมสวยมาก ผมหนานุ่ม ดูนะ นี่ก็สระแล้วก็สวยจริง ผมหนานุ่มทำสวยค่ะ ผมจะสีออกค่อนข้างธรรมชาตินะคะ คือบางรุ่นสีชมพูเขียวส้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผมคนนี้เขาออกค่อนข้างธรรมชาติ เงาด้วย ต่อไปอันนี้ก็พิเศษค่ะ คือสีตา เรามาเปลี่ยนสีตาบลายกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สีตาเขาจะมีสีสี ดึงห่วงข้างหลัง ห่วงอันนี้สีขาวนะ ห่วงของ Veronica Lace จะเป็นห่วงจะเป็นสีขาวนะคะ มาดูกัน เอาถอดรองเท้าก่อนก็ได้หลุดจังเลย สีเนี้ย สีกรมท่า เห็นไหม สวยมากเลยอ่ะ สีนี้ก็ไม่ค่อยมีนะคะ อ่ะ สีชมพูอ่อนค่ะ สีนี้ก็สวยอ่ะ สีเขียว เรียกว่าเขียวอะไร แต่เขียวนี้สวยจังเลยค่ะ สีฟ้า สีฟ้า อันนี้เป็นสีเบสิกสุดนะคะ แม่ว่ามีสีพิเศษสองสีนะ คือสีแรกกรมท่ากับสีเขียวที่เป็นสีพิเศษนะคะ มาถึงเสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าก็จะเป็นสาวหวาน แล้วก็ลูกไม้ เป็นชุดลูกไม้หวานๆนะคะ มีคาดผมมาให้ คาดผมตรงนี้เป็นโบ แล้วก็มีดอกไม้ติดมาให้ตรงนี้ ซึ่งดอกไม้เนี่ยสามารถแกะออกมาได้นะ ตึ๊บ มีแกะออกมา แล้วโบตรงนี้ก็แกะออกมาได้ เราก็จะสามารถสลับกันค่ะ เอาดอกไม้มาติดผมแทน เอาโบมาติดเอวแทน นี่สนุกดีนะคะ ขำๆอ่ะ ก็แบบเป็นกิมมิคเล็กๆ น่ารักดีค่ะ แล้วก็รองเท้า รองเท้าของคนนี้แม่ว่าเหมือนรองเท้านักเรียนเลยล่ะ คือเอาไปใส่กับ <laughs> ชุดนักเรียนได้ รองเท้ามาเป็นรองเท้าแบบนี้ จริงๆอ่ะเขามีถุงเท้ามาด้วยนะคะ ถุงเท้าเป็นถุงเท้าลูกไม้ แต่ด้วยความที่หลายปีมากแล้วมันกรอบ มันกรอบเหลืองแล้วอ่ะ ก็เลยใช้ไม่ได้ แล้วก็ขาตั้งค่ะ ขาตั้งเป็นอย่างนี้ สีนี้ชมพูอ่อนๆ ชมพูหวาน แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาให้มากับกล่องนะคะ ก็จะเป็นนี่ ชุดน้ำชา น่ารักมากเลย คือด้วยความที่คนนี้เขาจะเป็น เป็นสาวชอบแอนทีคชอบอะไรที่แบบว่า เอ่อ โบราณ เขาชอบอะไรที่เก่าๆนิดนึงอะค่ะ ด้วยดูจากเสื้อผ้าการแต่งตัวนะ ก็จะเป็นสไตล์นี้ใช่ไหม แล้วก็ชอบดื่มน้ำชา นี่คือเป็นบุคลิกของเขานะ ที่ ที่ทางบลายเขาเซตมานะคะ แม่จะบอกอันเนี้ยแม่ยังไม่เคยแกะเลยนะ ซื้อมา เพราะว่ามันเล็กกลัวหาย ก็เก็บเอาไว้เฉยๆ นี่จะมาแกะให้ดูกันกาน้ำชาค่ะ มีรูที่ฝาข้างบนด้วยนะ ไว้ละอาระบาย ไว้ระบายไอร้อนออกจากกา น่ารักเนาะ มีลายดอกไม้ แล้วก็นี่ก็คือ ถ้วยน้ำชามีสองถ้วยนะ ก็จะมีจานรอง กับถ้วย จะดูเป็นสาวหวาน เรียบร้อยเรียบร้อย จิบน้ำชา พอมาอยู่กับแม่นะคะ แม่ก็เปลี่ยนชื่อใช่ไหม แม่ตั้งชื่อให้ว่าชื่อฮาร์โมนี ฟังดูหวานๆนิดนึงนะ แล้วก็บุคลิกเขาก็ยังคงเป็นสาวหวานอยู่อะค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็มารู้จักบลายของแม่สองคนแล้วนะคะ ก็คอยติดตามต่อไปนะ เดี๋ยวแม่จะพาน้องบลายคนอื่นๆมาแนะนำให้รู้จักกันต่อค่ะ อย่าลืมนะติดตามแม่ได้ที่เพจกับ Instagram แม่ปูเป้นะคะ ที่สำคัญกด Subscribe Channel นี้เลยนะคะ วันนี้แม่กับฮาร์โมนีไปก่อนนะคะ <laughs> บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ